อยู่กับตีโต้หอยหวานโภชนาครับเจ้าของฉายาไอเด็กนรกนะครับหลังจากที่บวชไปนานแล้วก็กลับมาต่อยไฟแรกชนะเบิกบานนะครับเดี๋ยวไปดูหลังจากนี้ตีโต้จะสู้ต่อแล้วว่าจะเลิกมวยครับติดตามครับ อยู่กับตีโต้หอยหวานโภชนา หน้านี่ยังดูเหมือนไม่ส่างเลยนะ
ครับ
ฮะ เป็นไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็ช่วยงานพี่ที่ร้านนมครับ
ที่ในเมือง
ครับผม ร้านติดนมหมีครับ สาขาหัวทะเลครับ
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาโปรโมทร้านทีหลัง
ครับ
ถามชีวิตส่วนตัวของเราก่อน เป็นไงบ้างตอนนี้ยังยังต่อยมวยอยู่ไหม
ต่อยครับผม นี้พักอยู่ครับ
พักยาวเลยสิ
ครับ
<laughs> ต่อยไฟสุดท้ายที่ไหนนะที่นั่นนะ
ต่อยโคราชเนี่ยครับ ที่หน้าเซ็นทรัลครับ
ชนะเบิกบาน
ครับผม
เป็นการกลับมาต่อยไฟแรกหลังจากที่บวชไปกี่เดือนนะ
บวชไป สี่ห้า เดือนครับ
บวชนานมากหลายคนบอกไม่สึก
สึกครับ
หรอ
ครับ
เฮ้ยบวชนานขนาดนั้น มันยังไงมั้งรู้สึกยังไงมั้ง มัน
ครับ
ฮะ
ดีครับ รู้สึกดีครับ
ดีเหรอ
ครับ สงบดีครับ
เออเราเรา เหมือนเราเคยบวชมาแล้วก่อนหน้านี้ไหม
ไม่ครับ ยังไม่เคย
ไม่เคยบวชเลยเหรอ
ครับ
อืมแต่พอสึกออกมาแล้วก็มาต่อยไฟแรกที่ เซ็นทรัลโคราช
ครับผม
เห็นบอกว่าหมดตั้งแต่ยกสองจริงไหม
ครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเราก็ชนะเขามาได้
ครับ
ชนะลูกไหน
ก็เสียงเชียร์เยอะครับ มีแรงฮึดครับ ปลายๆครับแต่ก็หมดครับ
แต่เป่าปากตั้งแต่ยกสองแล้วนะ <laughs> แต่ได้เหลี่ยมช่วย
ครับผม
ใช่ไหม
ได้เก่าครับ
เอ่อเอ่อตีโต้เนี่ยสมัยก่อน เหมือนพี่เคยไปเห็นตีโต้ที่ค่ายมวยอบุญช่วยถูกป่ะ
ครับ แต่ก่อนซ้อมอยู่ อ.บุญช่วยครับ
เออก็ซ้อมอยู่กับหลักหายป่ะ
ครับ
แล้วมาอยู่กับพี่หอยได้ไง
ก็ที่บ้านเขาซื้อมาครับ
อืมก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่กับ
ครับผม
หอยหวานโภชนา
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่มาอยู่กับหอยหวาน
ก็หลายปีแล้วครับ สี่ห้า ปีแล้วครับ
อืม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 แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็เราต่อยต่างจังหวัดตลอดเลยนะถูกปะ
ครับ
ไม่ได้ต่อยกรุงเทพไฟล่าสุดจำได้ไหมต่อยที่ไหน
ก็ ต่อยกรุงเทพ ต่อยล่าสุดต่อยกับก้องเกียรติครับ
ที่อตก
ต่อยลุมพินีครับ
อ๋อที่ที่ลุมพินีก่อนหน้านั้นที่อตกชนะใครนะ
ชนะยุทธการครับ
อืมกับก้องเกียรติแพ้หรือชนะ
ครับ ชนะก้องเกียรติครับ
อ๋ออ่าอันนั้นคือไฟต์สุดท้ายในกรุงเทพ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ ยี่สิบสอง ครับ
ยี่สิบสองโอ้โหยังน้อยมาก อนาคตเรามองยังไงบ้างกับ ชีวิตการชกมวย
ก็ต่อยไปเรื่อยครับ
ต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืมแต่ว่า แฟนมวยเขาบอกว่าตีโต้เนี่ยเป็น นักชกเพย์บอย
ครับ
จริงไหม
ครับ
จริงยังไง อ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะชอบแบบ เที่ยวเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม
ก็ ไม่ครับ ไม่
แต่คือเที่ยวนี่คือหมายถึงตอนเวลาว่างๆไม่มีรายการถูกป่ะ
ใช่ครับผม
ก็กินเล่นเต็มที่เลย
ครับ
แต่พอเวลามี มีรายการซ้อมก็เต็มที่เหมือนกัน
ครับ
เห็นพี่หอยหวานบอกว่าตีโต้เนี่ย ซ้อมน้อยต่อยดี ซ้อมหนักป่วย
ครับ
อันนี้จริงไหม
จริงครับ
จริงยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เรามันป่วยไปอัตโนมัติเลยเหรอ
ครับ
เหมือนร่างกายซ้อมหนักๆมันมันยังไง มันรับไม่ไหวอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> แต่แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบนี้ถูกปะ
ครับ
เออแปลกเหมือนกันนะไอซีโฟเป็นปะซ้อมหนักป่วยถูกเป็นไหมเหมือนกันอ๋ออ่าอ่าอ่าแต่ว่าตีโต้เนี่ยเป็นนักมวยที่เหลี่ยมดีมาก
ครับ
มีวิธีฝึกซ้อมเหลี่ยมพวกนี้ยังไง วิธีแบบ แบบทำให้คู่ชกล้มอ่ะทำไง
ไม่รู้ครับ ก็ฝึก
ก็ฝึกเป็นเองนะ
ซ้อมไปเรื่อยครับครับ
มันของอย่างนี้เรื่องนี้มันต้องฝึกถูกป่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำเลยก็ก็ไม่ไม่ง่าย
ครับ
อืมไฟที่เราชนะตะวันฉายจำได้ไหม
จำได้ครับ
ที่ที่ลุมพินี
ครับผม
มันมีแบบจังหวะแบบ มันก้ำกึ่งว่าลูกแบบดัดหลังอ่ะ คือจังหวะนั้นไม่ได้ดัดใช่ไหมใช่ไหม
ครับผม มันก็ล็อกเอวไปเรื่อยครับ
มันเป็น มันเป็นล็อกใช่ไหม
ครับผม
ล็อกแล้วแล้วแล้วดัน
ใช่ครับ
ดันไปข้างหน้าแล้วให้คู่ชกล้มอย่างนี้เหรอ
ครับ
อืมมีไฟไหนที่แบบประทับใจมากๆในชีวิตการชกมวย
ชนะประกายเพชรครับ ได้แชมป์ครับ
อ่าอีมิเนนแอร์
ครับผม
ร้อยยี่สิบสองลุมพินีไหม
ใช่ครับ
แล้วมีเส้นไหนอีกที่ใด
ได้เส้นเดียวครับผม
เคยเดิมพันเยอะๆไหม
เดิมพันเยอะๆต่อยกับปืนกลครับ
เท่าไหร่
ล้านสี่ครับ
ไฟนั้นที่เป็นรองเยอะๆไหมที่สามยกป่ะ
เป็นรองสิบห้าหนึ่งครับ
สามยกใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วก็มาได้ยกสี่ยกห้าก็คุมเกมอุล้านสี่เลยเหรอ
ครับ ครับ
เอ่อมีมีอีกไหมไฟที่เดิมพันเยอะ
ประกายเพชรกับ ก็ประ ประกายเพชรหกแสนครับ
ๆอ๋อ
ชิงแชมป์ด้วยครับ
อ๋ออ๋ออ่ามีแบบไฟที่แบบเจ็บตัวเยอะๆไหมแบบโอ้โหเจ็บหนัก
อืม จำไม่ได้ครับ
น่าจะเยอะ
ครับ หลายไฟต์อยู่ครับ
<laughs> เออเออเออหลายไฟอยู่ใช่ไหมฮะเคยได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
ชื่อเยอะสุดก็น่าจะ ไฟต์ต่อยกับปืนกลนะครับ
เท่าไหร่
ก็ได้เป็นแสนนะครับ
อืมก็เดิมพันเยอะนะ
ครับ
มันก็ต้องได้เยอะ ตอนเด็กๆเราเคยแบบเป็นแชมป์อะไรไหมเวทีภูธร
ตอนเด็กๆน่าจะเป็นภาคกลางมั้งครับ
ที่ไหน
กรุงเทพนะครับ
อืมกิโลครับ
ประมาณยี่สิบหกโลครับ
จำได้ไหมต่อยใคร
ต่อยกับ มาวินหรือเปล่าครับ
อ่าอ่าไม่เป็นไร
มาวินหรือมังกรเพชรนี่แหละครับ
อ่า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 ตอนเด็กก็เคยไปต่อยอะศึกอัศวินดำ
เคยครับผม
อืมไปต่อยอยู่นานไหม
ก็ต่อยอยู่ หลายไฟต์อยู่ครับ
หลายไฟแต่ก่อนก็แหมดังกันนะ
ครับ
ตีโต้ฉายาไอเด็กนรกนี่ใครตั้งให้แฟนมวย
ครับ
แหมมันเด็กนรกยังไงไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เราดื้อป่ะ
ครับผม ดื้อครับ
เออเราแบบลีลาบนเวทีแบบกวนนี่ป่ะถูกป่ะ
ตอนเด็กดื้อครับ ใช่ครับ
ก็น่าจะมีส่วนนะที่เขาเลยตั้งฉายาให้เรา
ครับ
เออ เอ่อ กลับไปภาคนี้น้ำหนักมันยังจะ เท่าเดิมหรือว่าสูงขึ้น
ก็น่าจะเท่าเดิมครับร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบครับ
เท่าไหร่ประมาณเท่า ยังทำได้อยู่ใช่ไหม
ทำได้ครับ
อืมล่าสุดที่ต่อยนี้ทำเท่าไหร่
ล่าสุดโอ้ต่อยร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อันนั้นไปปล่อยดิ
ปล่อย ครับผม
คุมไม่อยู่ดิ
ครับเพราะเพิ่งกลับมาเนี่ยครับ
อ๋อเพราะว่าหยุดนาน หยุดนานหยุดนาน
หยุดไปนาน
อืม เอ่อต่อยสายศึกไหนนะ
ต่อยอยู่เกียรติเพชรครับตอนนี้ครับ
เกียรติ เกียรติเพชรอยู่นะอืมอืมอืมเห็นเบิกบานเขาอยากแก้มือกับเรา
ได้ครับถ้ากลับไปก็ทำร่างกายดีๆก็น่าจะต่อยกันได้ครับ
ต่อยกันได้เนาะอืม เคยต่อยกับไอ้มังกรไหม
ไม่เคยครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ใช่ไหมมังกรทองนะอ๋อตอนเด็กเราเคยต่อยแบบพวกมวยดังๆเก่งๆอ่ะจำได้ไหมมีใครบ้าง
ครับผม ตั้งแต่เด็กก็ต่อย ต่อยเยอะนะครับ
เยอะอยู่เนาะ
ครับผม
ต่อยหมดแล้วนะ น่าจะล่อหมดละ อืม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  ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โคราชหอยหวานโภชนาตลอดเลย
อยู่ตลอดครับ
เอ้ามีแต่พวกเด็กๆปั้มกับใครอ่ะ
ก็มีพวกตัวใหญ่มาช่วยปั้มอยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พวกมวยเก่าๆช่วยกัน
ครับครับก็อายุยี่สิบสองยังต่อยได้อีกนาน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับหลังจากโควิดซาก็คงจะได้เห็นฝีมือของ ตีโต้
ครับ
นะครับก็คงจะอุ่นเครื่องภูธรก่อนนะ
ใช่ครับผม
ขอสนิมก่อน
ครับ
อ่ะลืมถามประเด็นนี้นะครับตีโต้เนี่ยเป็นนักมวยที่ ชอบสักมาก
ครับ
สีสันบนเรือนร่าง
ครับผม
นี่สักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่งสักได้สามสี่ปีเองครับ
เหลืออีกตรงไหนที่อยากจะสัก
เหลือขายังไม่เสร็จเลยครับ
กับแขน
ครับ
หน้ามะ
ไม่เอาครับ
นะรูปอะไรรูปอะไร
รูปยากุซ่า
ยากุซ่าญี่ปุ่น
ครับผมครับผม
ทำไมเป็นต้องเป็นยากุซ่า
ไม่รู้ครับ
แต่คนอื่นเขาชอบแบบเป็นยันเป็นอะไรเงี้ยเราไม่ชอบอ่ะ
ไม่ครับ
เป็นมังกรอะไรเงี้ย
ไม่ครับ
ข้างหลังข้างหลังเป็นไงบ้าง
ข้างหลังมีครับ
เป็นอะไร
เป็นพระสังกัจจายครับแปรยิ้ม
พระสังกัจจายแปรยิ้ม
ครับผม
ไม่เจ็บเหรอโต
เจ็บครับ
เลือดออกไหม
ออกครับ
แต่มันก็พอทนได้นะคนชอบอืม
ครับผม
มีอนาคตอยากจะไปสักตรงไหนเพิ่ม
ก็ พอแล้วสักขาสักแขนครับผม
ขาใช่ไหมขายังไม่สักเหรอ
ขายังไม่เสร็จเลยครับ
อ๋อแล้วเวลาไปสักไปสักที่ไหน
สักกรุงเทพครับผม
เอ้าเหรอ
แล้วก็ที่โคราชเนี่ยนะครับ
โคราชก็มีอ่ะ
ครับผม
ร้านประจำเราอะ
ครับ
อ๋อแพงไหมวะโตแพงไหม
ไม่ครับร้านพี่ครับคนรู้จักกันครับ
รู้จักกันนะ อืมก็อาจจะไม่แพงเหมือนปกติเท่าไหร่
ครับผม
อ่าอ่าอ่า แต่สาวๆชอบแบบนี้
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยต้องมีบ้างแหละ
ครับ
สาวๆอ่ะ
ครับผม
ถอดเสื้อนี่แม่กรี๊ดเลย นะ โอเคฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับแฟนคลับของตีโต้หอยหวานโภชนา
ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวกลับมาไฟต์นี้ทำให้เต็มที่ครับผม
อืม เต็มที่เหมือนเดิมกองเชียร์ก็เยอะเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
สาวๆ ตอนนี้ตีโต้โสดไหม คืออะไรวะอันนี้คืออะไรโสดเหรอ
ไม่ครับไม่โสดครับ
อ๋อไม่โสดว่ะโถเอ้ยอ่ะ
มีแฟนแล้วครับ
สาวๆนะครับ ตีโต้ไม่โสดนะครับ ก็ติดตามผลงานโควิดซาเจอกันตีโต้หอยหวานโภชนาขอบคุณครับ